ตัวนี้เป็น spool นะครับ จัมโบ้ spool สำหรับงานชะโดนะครับก็ใส่เบ็ดทางเดียวแบบนี้นะมันจะเป็นป่านะครับชะโดมีคลื่นอยู่ครับคลื่นจิบนะครับน่าจะกัดลูกปลาจิบจะลองดูนะครับ น่าจะเป็นหญ้า <laughs> อยู่ อยู่ครับ มาแล้วครับ โอ้หลุด ใสไม่ใหญ่มากนะ โอ้โหไล่ไล่โอ้โห ต้องไหวๆเว้ยกัดไหวๆเว้ย กัดไหวๆเว้ย กัดไหวๆจริงวะ สับเอาดีวะ เนี่ย เนี่ยโอ้ตามมาเลยอะ โอ้ ไหวๆเว้ยชอบไหวๆเว้ย ช้าไม่เอาครับ โอ้กระดูมากสปูน ต้องไวๆไวๆ สปูน จัมโบ้สปูนครับเป็ดทางเดียวแต่แรกตีช้าๆมันไม่เอานะมันไม่ค่อยแบบ คือมันเป็นปลาวัยรุ่นด้วยครับผมกอแบบปุ๊บกัดปึ้งปึ้งปึ้งเลยตามมาหลายตัวมาก โอเค อีกหนึ่งแต้มครับวันนี้ เดี๋ยวลอง ปลากำลังกัดครับ ครับแดดดีด้วยครับ งานพวกงานใบพวกนี้น่าจะใช้งานได้ดี เดี๋ยวมันขึ้นเป็นเต็มเลยครับ เดี๋ยวตีเข้าฝูงแล้วตะกอยไว้ครับ ครับ ไหนตามมาครับ ดู หมูกัดทุกไม้เลยนะ ควายเยอะ อยู่ อยู่ตัวนี้เกือบสองแล้ว จัมโบ้สปูนจัมโบ้สปูน มุดวะวุ่นวายครับวันนี้ กว่าจะไล่เหยื่อเจอนะ ฝูงอยู่นี่ครับ ผมตีไปตกสักประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็เร็วๆครับ กัดที่แล้ว ตามมาแบบเป็นฟองฟองฟองเลยครับ กัดนี่ก็กัดทุกไม้ มันไม่ค่อยขวา ปลาลับ โหตามมา
ได้ห่อแล้วมั้งพี่
คนไทยว่าได้ห่อละ ห่ออุ้ยโทษโทษโทษ มันเป็นปลารวมไซส์นะไซส์รวมนะ หลุดอีกแล้ว
ตรงนี้ดุเลย
นี่ดูดูจริง ตามไม่ โอ้ยบุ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 ยเลย ตัวนี้ กัดเต็มเต็ม กัดเต็มเต็ม
ขอโหดด้วย
ฮะ
ขอโหดด้วย
อยู่อยู่เลยอะ
พี่เจเบอร์เจ็ดได้เรียบร้อยเปิดเปิดแตกด้วยนะ
โอ้ นี่โปรแล้ว ต้องเปิดปากให้เยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยว แค่นี้ก็อยู่แล้ว จัมโบ้สปูนครับตั้งแต่ทริปที่อยู่เขื่อนอุบลรัตน์นะมันก็ขึ้นขึ้นแล้วผิวน้ำมันไม่เอานะครับก็สปูนลงตอนนี้เนี่ย เต็มเรือ <laughs> ให้พวกไทยก่อน กัดแต่สปูนอย่างเดียวเลยนะครับ อย่างอื่นไม่กัดจะกัดจังหวะที่แบบตีกอปั๊บกอไวๆครับกอมันกระสูบมานะมันตามมาสองสามตัวเลยครับ ก็ดูตำแหน่งปลาจิบตัวนี้ปลาจิบมันเป็นฝูงนะครับโชคดีที่เรามาเจอปลาฝูงวันนี้ นะครับแล้วมันแดดเมื่อเช้ามันฝนแล้วก็แดดออกปั๊บปลาจากฝูงเลย ก็ตอนนี้สังเกตให้มันฝูงที่ขึ้นเยอะๆหน่อยนะครับ พอตกสักระยะสักเมตรนะครับแล้วก็ก่อ ตามให้แล้วกันแล้ว โอ้โห มีไซส์ด้วยมีไซส์ด้วย เนี่ย โอ้ตามไม่เยอะ ยังไม่ยายดู ตามมาเป็นเซตเลยคันนี้นะมาไม่ยายดู เหมือนเฮนะ เฮเนี่ยนักรบอยู่ในฝูง ดูในดงอ่ะ ฝูงกัดเหมือนกันนะโอ้ใหญ่ไปตัวนี้ใหญ่ อยู่อยู่ ใส่สองตัวนี้ เอาจนได้ครับ โลครึ่งครับตัวนี้ สปูน ชัมโบ้สปูนโอ้โห เดี๋ยว กัดอยู่กัดอยู่ครับเบ็ดคอเดียวฮะเพราะว่าหมายเป็นหมายลกครับ ใส่สามทางไม่ได้เลย นะขอเดียวก็อยู่ครับถ้ามันกัดจริงๆนะครับ เนี่ยทะลุไปเลยนะครับเนี่ย เบ็ดทางเดียว ทีนี้สำหรับหมายลกๆแบบนี้แหละเราตีปลาแบบตามหมายลกๆอ่ะ โอเคครับ ฟาดฟาดแปด ตัวกัดแล้วกัดแล้วอยู่ อยู่ครับตัวไม่ใหญ่ไปตัวนี้เว้ยโหใหญ่อยู่นี่หว่าครับว่าไม่ใหญ่ มาคู่ ไอตัวมาคู่ไอตัวเล็กกัดก่อนนะ ไอตัวเล็กมันห้าวอ่ะ อืม ตัวเล็กมันเล็กเกินตัวเนี้ย ตัวเล็กมันเร็วกว่าตัวใหญ่ไป มาคู่กัน ตีเข้าฝูงนะครับปล่อยสักห้าสิบเซนพอละฝูงนี้มันลอยกออย่างนี้เลย สปีดเลยครับ อยู่ อยู่ตัวนี้มีไซส์อยู่ สปูนสุดยอดเลยสปูนกับปลาฝูงเนี่ย รวมฝูงแล้วเว้ยฝูงนี้ กัดเที่ยว ฝั่งขวาเว้ย ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่โอ้โห ฮะปากฉีกเหรอ จำ หืม โหทุกตัว หืม โอ้โหหลุดอีกแล้ว ใหญ่ก็มีนะแต่ใหญ่ไม่ค่อยเอาไม่ทันปลาเล็ก ตามมาแล้ว ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ จะหู จะทันมือครับตัวนี้ บอกเลยใหญ่ หืมกระชาก โอ้โห บอกแล้วมันต้องมีใหญ่ มีใหญ่พ้น โอ้โห สปูนได้เรื่อง โหกระชาก สุดๆ โหนี่มันน่าจะมีสี่ จัมโบ้ โอ้โห น่าจะประมาณห้าไม่สี่แล้วครับ น่าจะห้าตัวนี้ สุดยอด สะใจครับวันนี้ เนี่ยดูไซส์ โหดูห่างเลยวันนี้ ครับจัมโบ้สปูนตัวห้าสิบบาทเองนะครับ ก็วันนี้โคตรบันเทิงเลยวันนี้ โคตรฝุ่งเลยนี้แต่ว่าตัวนี้ผมจะเลือกตีที่มันฝุ่งตัวใหญ่ๆแหละครับตอนนี้เราได้มาอีกหนึ่งแต้มครับปลาใหญ่นะไซส์ประมาณห้าโล กัดสปูนนะเนี่ย โอ้ยโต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  โหมันตึกเลยอะ วัดแล้วเนี่ย เกือบเกี่ยวไข่ครับช่างกล้อง อุตส่าห์จะไม่ค่อยวัดนะบางทีอะ กัดทุกดอกครับ กัดทุกไม้ กัดลิ้นเนี่ยตามไหมเนี่ยตึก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 เนี่ยนี่ไง ได้ยินได้ยินสั่นหนึ่งคันใช่ไหม ฟุกไอ้ฟุกว่าได้สั่นกึ๊บ กัดไปสายถึงคันแล้ว เสียงเข้าถึงคันแล้ว เนี่ยดูไซส์เนี่ยตรงนี้ตัวใหญ่นะ วันนี้เรือมีล่มอ่ะบอกเลย หืมหืม นะ ไม่มีแดดไม่เอานะปลาที่นี่ก็คือคือปลามันหากินใต้น้ำเวลามันไม่มีแดดมันมันไม่มองไม่เห็นครับเวลาหากินใต้พื้นครับเนี่ยขึ้นนะแต่ว่าไม่กัดเหยื่อครับ ครับพฤติกรรมปลามันก็สังเกตง่ายๆครับบางที เราตีพวกเหยื่อใต้น้ำพวกเนี้ย ถ้าไม่มีแดดไม่ค่อยเอานะครับ ถ้ามีแดดก็กัดจัดเลยครับ